ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับเปิดเรื่องมาเลยครับที่ชุมชนแห่งหนึ่งเราก็จะเห็นพวกผู้ชายกลุ่มหนึ่งนะครับทำงานก่อสร้างในระหว่างการทำงานนะครับก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินผ่านในจังหวะที่เดินผ่านนะครับไอหญิงสาวคนนี้มันก็ได้มองคนงานมองแบบส่งสายตาหวานๆนะครับเหมือนต้องการพร้อมบวกหญิงสาวก็ได้พูดครับบอกยินดีที่ได้รู้จักนะผู้ชายก็แบบอ่ะจ้ะไม่รู้จะพูดอะไรตัวผู้หญิงก็ได้ส่งสายตาไปครับแบบปริงปริงแบบกูพร้อมจะกินมึงตลอดเวลาแล้วจากนั้นนะฮะนางเอกก็เดินจากไปซึ่งในระหว่างที่เดินจากไปนะครับพวกคนงานเนี่ยก็ได้พักเที่ยงคนที่หันไปสบตาเมื่อกี้นี้นะครับก็ได้หันออกไปมองนอกหน้าต่างปรากฏว่ากำลังเจอนางเอกเนี่ยครับที่กำลังจ้องมองอยู่เหมือนกันตัวหญิงสาวที่อยู่นอกหน้าต่างนั้นนะครับมันก็ได้ปลดกระดุมออกมาเรื่อยๆคือนางใส่เสื้อทับนะครับมีชุดนอนอีกทีแต่พี่เสื้อดำคนนี้ไม่ไหวแล้วจ้าจนถึงก็ต้องถามเพื่อนเลยนะฮะว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเพื่อนก็บอกข้างนอกนั่นน่ะหรอไหนวะนางเอกก็แบบรู้ว่าคนมองเยอะแล้วครับก็เลยไปดีกว่าไอ้นี่ก็แบบว่าอ๋อใจคอไม่ดีสวยๆแบบนี้กูไม่ได้เห็นมานานแล้วและตกดึกคืนนั้นนะครับนางเอกเนี่ยก็เหงาก็เลยได้มาขย้ำคนเดียวส่วนผัวนี่นอนอยู่ข้างๆนะครับนอนแอ่งแมงเลยตัดภาพไปเลยครับตอนเย็นในเวลาเลิกงานตัวผู้ชายนะครับก็ได้มานั่งพักดื่มน้ำยังไม่ทันจะได้กลับบ้านครับตัวนางเอกเนี่ยเดินมาอีกแล้วทำมาเป็นเดินเนี่ยครับมาหยิบของที่รถแต่ดูเสื้อที่ใส่สิครับมันใช่ชุดหาของไหมเนี่ยในทันทีนะครับที่นางเอกรู้ว่าผู้ชายมองนางเอกก็ทักไปถามเลยครับบอกทำไมยังไม่กลับบ้านอีกหรอคะพรุ่งนี้ตอนเย็นคุณว่างไหมฉันมีอะไรให้คุณช่วยพอดีว่าซิงล้างจานของฉันนะคะมันรั่วรบกวนคุณช่วยมาดูที่ห้องฉันหน่อยกันแล้วกันนะคะตัดภาพไปครับในวันต่อมาตัวนางเอกก็พามาเลยครับมาที่ห้องพามาดูซิงครับบอกว่าท่อตันบังคับให้ผู้ชายนั่งครับบอกก้มลงไปเยอะๆเลยนะเห็นข้างในไหมล่ะที่มันติดๆขัดๆอยู่ลองเอามือลงเข้าไปสิหน้าตาคุณก็ดีนะแต่ทำไมซื่อจังฉันเรียกมาขนาดนั้นคุณก็น่าจะรู้ได้แล้วผู้ชายก็บอกเอาแจ๋วงั้นคุณเริ่มเลยดีกว่าแล้วหนังก็กินเวลามือไปโคตรนานครับตัดภาพไปในตอนดึกหลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยตัวนางเอกก็ได้เฝ้าคอยครับมองลงไปที่หน้าต่างมองลงไปอยู่นานนะครับแล้วก็ได้คิดถึงคนก่อสร้างและพร้อมกับจกไปหนึ่งทีซึ่งตอนนี้นะครับผัวตัวเองเนี่ยก็ยังนอนอยู่แม่งไม่ตื่นมาดูแล้วเลยและผ่านไปวันรุ่งขึ้นเลยนะครับตัวนางเอกเนี่ยก็เริ่มติดใจพามาใหม่ครับมาซ่อมซิงอีกรอบคือคงไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่ารอบนี้โดนอะไร
ระบบฝากถอนอัตโนมัติ มั่นคงปลอดภัย เว็บพนันอันดับหนึ่งของประเทศ มาพร้อมกับระบบลิงก์รับทรัพย์ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งได้เยอะ รูทเดียวเล่นได้ทั้งเว็บ มีทั้งกีฬาออนไลน์ สล็อต คาสิโน เกมยิงปลา หวย โปรโมชั่นดีๆเพียบ สมัครเลย
ตัดภาพไปฉากต่อไปให้ไวเลยละกันนะครับในตอนนอนในขณะที่นางเอกกำลังนอนนะครับตัวผู้ชายเนี่ยหรือคนก่อสร้างเนี่ยก็ได้เข้ามาหาพร้อมกับโชว์กุญแจขึ้นมาแบบว่ากูปั๊มไว้เรียบร้อยคือนางเอกไม่รู้เรื่องนี้นะครับมันเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์แล้วแน่นอนครับไม่ทันไรหนังก็ได้กินเวลามือไปอีกแล้ว กูแม่งแบบหมดคำบรรยายอ่ะคือแบบไม่ตื่นหน่อยหรอไม่ตื่นขึ้นมาจริงๆหรอตกดึกของอีกวันในขณะที่เพื่อนๆมันกำลังก่อสร้างคือฉากนี้ผมขอข้ามไปดีกว่าครับมันโผล่มาแบบนิดเดียวแป๊บเดียวจริงๆแถมเอาภาพลงไม่ได้ด้วยครับเข้าใจผมด้วยนะตกเย็นของวันถัดมาครับนางเอกก็เพิ่งได้นั่งคุยกับแฟนซึ่งตัวแฟนนะครับก็บอกที่รักคุณพร้อมหรือยังผมต้องการจะมีลูกกับคุณนางเอกก็อึ้งเลยครับแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงอยากมีแฟนก็บอกผมว่างแล้วนะครับอาทิตย์นี้นางเอกก็บอกโอเคถ้าอยากมีงั้นก็ตามใจแล้วผัวก็ได้มองไปที่หน้าต่างครับบอกมีอะไรหรือเปล่าเขาเห็นมองไปที่ตรงนั้นจังนางเอกก็บอกไม่มีอะไรหรอกแค่มองเฉยๆแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับนางเอกมองหาผัวใหม่และด้วยความที่อดใจไม่ไหวนะครับก็เลยตัดสินใจไปเปิดหน้าต่างส่งซิกไปแบบพอประมาณนะครับแบบว่าเดี๋ยวจะเข้าไปแล้วแล้วก็ได้เดินกลับมาหาแฟนอีกรอบครับถามว่าจะกินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อมาให้แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าวัตถุดิบมันไม่พออาจจะกลับช้านิดนึงนะที่รักเข้าใจฉันด้วยผัวก็บอกโอเคเลยถ้าคุณทำให้เนี่ยผมก็รอและหลังจากนี้ก็นางเอกเนี่ยครับเดินเข้ามาหาที่ห้องคนงานแต่กลับไม่เจอใครเลยนะครับสักคนผ่านไปอีกสักพักหนึ่งครับผมไอ้เสื้อดำเนี่ยก็เดินเข้ามาหาบอกเป็นไงบ้างครับเลิกกับแฟนแล้วหรอนางเอกก็บอกอ๋อไม่ใช่หรอกค่ะแค่ออกไปซื้อของมาคือว่าฉันมีเรื่องจะบอกอะค่ะตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะเราจะไม่ได้เจอกันแล้วเพราะว่าผัวฉันนะคะต้องการมีลูกฉันก็เลยมาพูดค่ะวันสุดท้ายแล้วหนังก็ได้กินเวลามือไปอีกแล้วนะครับมาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีกว่าครับมันก็จับฉลามแหวกหมีกินนารีแหกขาหนุมานเล่นท่าอาขาแหวกหมีกินนารีเห็นทีแหวกหมีไปถึงขาเทพบุตรสุดใกล้แหกขาไปถึงหมีหันไปมองแต่ละทีโอ้โหนี่หมีหรือขาหลังจากที่เสร็จสับก็คนงานก็บอกขอบคุณนะแล้วก็เดินจากไปแล้วหนังก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบไปแล้วนะครับกับการ spoil คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้อาจจะมีภาพซ้ำๆเดิมๆนะครับหรือเบื่อเยอะไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้ว bye